ส่งสัญญาณดีจากเกลียดกลายเป็นกัลยาณมิตร จากศัตรูสู่มิตรไฮโซน้ำหวานโพสต์สตอรี่ไอจีส่งกำลังใจให้หนิงปณิตา หลังจากที่ผู้จัด และพิธีกรสาวคนเก่งคุณแม่สุดสตรองหนิงปณิตาออกมายอมรับว่าครอบครัวมีปัญหาจริง และกำลังเคลียร์กันอยู่ ซึ่งก็จะมีกำลังใจจากคนในวงการและนอกวงการส่งให้อย่างล้นหลาม และอีกหนึ่งกำลังใจคือไฮโซน้ำหวาน อดีตคู่กรณีที่ได้โพสต์ภาพคู่ลง ไอ จี Story พร้อมข้อความว่า ส่งกำลังใจให้ big sister ของน้อง กอดกอดกอดและอยู่ข้างๆเสมอที่พี่ต้องการ น้องเชื่อว่าพี่จะผ่านพ้นมันไปได้ เพราะพี่เป็นพี่วันนี้เราถึงรักกัน ต้องการน้องลุยบอกนะ โดยทางด้านคุณหนิงปณิตาก็ได้รีพลายสตอรี่พร้อมข้อความตอบกลับบอกว่า ขอบคุณนะ ขอบคุณสติของเราสองคนทำให้วันนี้เป็นกัลยาณมิตร และว่าเป็นอีกหนึ่งมิตรภาพที่น่ารักสุดๆ กับความสัมพันธ์ของทั้งคู่คุณหนิงปณิตาและไฮโซน้ำหวาน หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าไฮโซน้ำหวานคือใคร ไฮโซน้ำหวานก็คือคุณวรพันธ์ หรืออดีตคู่กรณีที่เคยมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าเป็นมือที่สามของจินจรินธรรมวัฒนะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนส่งกำลังใจให้คุณหนิงปณิตาเมื่อคุณหนิงปณิตากำลังมีปัญหาด้านครอบครัวนั่นเองค่ะ